เจสอยากกินอะไรงั้นเหรอ โอ้ว้าวเธออยากกินเค้กเยี่ยมทุกคนทำได้ใช่ไหม ทุกอย่างจะออกมาดีที่สุด เริ่มจากทำแป้งสำหรับเค้กที่แสนอร่อยของฉัน ฉันต้องผสมแป้งแล้วก็น้ำตาลนมและไข่แล้วก็ตอกลงไปเลย พร้อมแล้ว จากนั้นส่วนผสมลับก็คือ สีแดงเข้มข้นหวานแล้วก็ น้ำเชื่อมรสสตรอเบอรี่ไงล่ะเธอคิดว่าไงเลือดงั้นเหรอไม่ล่ะเจสไม่ชอบแบบนั้นนะ เอาล่ะพอแล้วตอนนี้เราต้องผสมทุกอย่างให้เข้ากันจนเนียน เทใส่ในแม่พิมพ์ทรงกลม แล้วก็บอกลา10 นาที จนกว่ามันจะสุกละ มันต้องออกมาสมบูรณ์แบบแน่นอน เค้กของฉันพร้อมตั้งนานแล้วล่ะ มันมีกลิ่นหอมอย่างไม่น่าเชื่อเลย ตอนนี้ก็ปล่อยให้มันเย็น แล้วก็มาตัดเค้กออกเป็นเท่าๆกัน มันจะออกมาเป็นเค้กที่น่าทึ่งมาก ดูสิเค้กของฉันเนื้อเนียนแค่ไหน ดูเลย แล้วก็จะขาดครีมแสนอร่อยไปได้ยังไงล่ะ ตอนนี้ก็ทาให้ทั่วเค้กเลยทาให้ทั่วนะ มันจะได้มีรสฉ่ำและก็หวานฉันว่าเค้กของฉันต้องมีสีสันสักหน่อย ฉันบังเอิญมีช็อกโกแลตสีๆอยู่รอบตัวพอดีเลย ตอนนี้ก็ละลายมันในหม้อแล้วก็ได้ไอซิ่งที่สมบูรณ์แบบของฉัน อ๋อมันตลกมากเลยแต่ว่าคำพูดที่บอกว่าเค้กที่ดีที่สุดนะส่วนฉันใช้นูเทลล่าสำหรับเค้กของฉัน แต่ไม่ใช่อันเล็กแบบนั้นนะอันใหญ่ต่างหาก นี่ต้องพอแน่ๆเรามาลองชิมกันก่อน การชิมระหว่างการทำอาหารเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดเลย โอ้มันยังไม่พอสำหรับฉันฉันอยากกินมากกว่านี้ โอ้หมดแล้วล่ะ ได้เวลาลงมือกันแล้ว ใส่แป้งลงไปแล้วก็ไข่ด้วยน้ำตาลและผสมทุกอย่างให้เข้ากัน เอาล่ะ คนเลย ตอนนี้เราก็ไปใส่ในไมโครเวฟ โอ้ถังมันใหญ่เกินไปนะ ไอเดีย ฉันมีมือของไอรอนแมนวางอยู่แถวนี้พอดีเลย มันจะช่วยให้ฉันทำเค้กให้สุกเร็วขึ้น เพียงเท่านี้ก็เรียบร้อย ทีนี้ก็เอามันออกมาแล้วตกแต่งด้วยขนมหวานได้เลย ใส่ M&M ลงไปฉันชอบมันจริงๆนะเนี่ย เยอะๆเลยมากกว่านี้ โอ้เค้กของฉันสุกแล้วล่ะ ฉันจะลงไปเดี๋ยวนี้เลย โอ้ ไหนดูสิ โอ้ว้าวเจ๋งมาก ตอนนี้ฉันตัดมันออกมาส่วนเท่าๆกันเลย โชคดีที่ฉันมีเล็บที่ยาวแล้วก็แหลมคมมาก เอาล่ะ ตอนนี้ต้องทำให้เค้กชุ่มฉ่ำด้วยวิปครีม ใส่ลงไปเยอะๆเลย เกลี่ยให้เข้ากัน perfect มาก และตอนนี้ฉันต้องการของตกแต่งนิดหน่อยเร็วเข้าแมงมุมมาเลย วิเศษมาก โอ้ช็อกโกแลตของฉันละลายแล้วล่ะ เยี่ยม มันออกมาเหมือนที่ฉันต้องการเลย ตอนนี้ก็เททุกอย่างลงในชาม แต่อย่าผสมกันนะ นี่คือสิ่งที่สำคัญที่สุด และจากชามก็ราดลงไปที่เค้กของเราเลย ดูสิมันน่าสดใสแค่ไหน10 เต็ม 10ไปเลยล่ะ โอ้เยี่ยมมาก เยี่ยม ทุกคนพร้อมแล้วล่ะ หนูน้อยเจสเร็วเข้ารีบลองเร็ว ว้าวว้าวทุกอย่างดูน่ากินมากเลย งั้นเริ่มจากอันนี้ละกัน หั่นเลย โอ๊ยทำไมมันแข็งจังเลยอะ แต่บางทีอาจจะอร่อยก็ได้มั้ง มาลองกัน เอ้ย ไม่อร่อยเลยอะ แล้วอันนี้ล่ะ เค้กดูสดใสมากเลย อยากลองแล้ว อร่อยจัง
Wow!
โอ้ว้าว แล้วตรงนี้คืออะไรอะ แมงมุมงั้นเหรอ โอ๊ยมันออกมาจากโต๊ะกับข้าวหรือไง มันน่ากลัวนิดนึงนะ แต่ก็มันก็ดูดีอยู่ มาลองกัน
Wow!
อร่อยจังเลยอะ แต่ว่ามีอะไรอยู่ในปากฉันน่ะ เดี๋ยวนะ แมงมุม โอ้ไม่นะ เค้กนี่มันน่าสยองมากเลย เอาล่ะ ฉันเรียกอันนี้เป็นผู้ชนะ ขอบคุณนะเจส ฉันอยากได้ป๊อปคอร์น ทุกคนทำได้ไหม ขอหวานๆเลยนะ ฮะ ไม่มีปัญหาเจส ตอนนี้มาทำป๊อปคอร์นที่ดีที่สุดในชีวิตของเธอกันเลย ในฐานะที่ฉันเป็นเชฟที่เก่งที่สุดในโลก ฉันทำมันในช็อกโกแลตครึ่งวงกลม ใส่เม็ดข้าวโพดลงไปแล้วก็มาร์ชเมลโล่ด้วย จากนั้นก็ปิดด้วยช็อกโกแลต แล้วก็ใส่ดอกไม้ไฟเข้าไปด้วย ทำให้มันเป็นระเบิดช็อกโกแลตยังไงล่ะ เออ มันดูไร้สาระมากเลย ฉันจะทำป๊อปคอร์นแบบคลาสสิกให้หนูน้อยเจสนะ เธอต้องชอบแน่นอน ส่วนฉันมีข้าวโพด แต่ฉันจะเอาข้าวโพดออกมาได้ยังไงอะอ๋อใช่แล้ว ฉันจะใส่ข้าวโพดลงในกระทะแล้วก็ตั้งไฟให้ร้อน ใส่สกิทเทิลลงไปด้วย แล้วก็ปิดฝา แล้วก็รอ โอ้ ฉันได้ยินเสียงบางอย่างนะ มาดูกัน ทำไมมันแกะไม่ออกล่ะ โอ้ ให้ตาย เป็นไงล่ะ ชอบแก้วของฉันไหม อยากให้ฉันดื่มเลือดของเธอให้หมดเลยใช่ไหม เออ ข้างในมันก็อร่อยดีนะ แต่ฉันไม่ชอบอาหารมนุษย์แบบนี้ล่ะสิ แล้วเราต้องตกแต่งด้วยล่ะ ด้วยกะโหลก แล้วก็ราดช็อกโกแลตลงไปด้วย เยอะๆเลย ตอนนี้ก็เสร็จแล้วล่ะ เอาแม่จ๋ามันดีแล้วล่ะ ว้าว ฉันทำป๊อปคอร์นได้ในขณะที่ดู TikTok ด้วยล่ะ โอ้ ร้อนจังเลยจัดที่จานดีกว่า เราพร้อมแล้ว ว้าว ทุกจานดูน่ากินมากเลยอะแต่นี่คืออะไรอะระเบิดงั้นเหรอ โอ้ไม่นะ มันระเบิดเข้าหน้าเลย โอ้ใครคิดเรื่องแบบนี้กันนะ แล้วนี่คืออะไรอีก โอ้อร่อยจังเลย โอ้โครงกระดูกงั้นเหรอ โอ้ไม่นะหน้าขนลุกอะฉันไม่อยากกินอาหารเลยเห็นอย่างนี้ไม่เอาอะไม่กิน แล้วนี่คืออะไร ป๊อปคอร์นจากแกงข้าวโพดงั้นเหรอ มาลองกัน อร่อยจังเลย ฉันชอบนะ ป๊อปคอร์นอันนี้ชนะ เย้ ฉันชนะแล้ว เอาล่ะ จานสุดท้ายที่ฉันอยากได้ก็คือ โดนัท รีบทำนะคะ ยังหิวอยู่เลยอะเอาล่ะ ทุกคนพร้อมไหม งั้นก็ลงมือกันเลยแดร็กคูล่าทำอะไรสักอย่างล่ะดูเหมือนนะ แต่ว่าทำอะไรกันนะทำไมเร็วจัง เกิดอะไรขึ้น โดนัทของฉันพร้อมแล้ว เธอชอบมันไหม ฉันไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น แต่แดร็กคูล่าทำอาหารเร็วขนาดนั้นได้ยังไงกันนะ แต่ช่างเถอะ ที่นี่เราไม่ได้ทำอาหารเพื่อความเร็วนะ แต่เพื่อคุณภาพนะ ส่วนอาหารของฉันจะไปด้วยคุณภาพเต็มเปี่ยมเลย และรับประกันว่ามันต้องออกเป็นโดนัทที่อร่อยที่สุดในโลก ตอนนี้ก็มาทำแป้งโดกันเลย แล้วก็ปั่นให้เข้ากัน ฉันใช้อุปกรณ์ใหม่ที่ฉันเพิ่งได้มา มันเยี่ยมมาก ใส่แป้งโดลงในแม่พิมพ์ แล้วก็ใช้ความร้อนสักหน่อย เอาล่ะ ใส่ลงไปเลยไฟ พวกเธอชอบกันไหม ส่วนฉันจะทำโดนัทจากขนมปัง นี่คือขนมปังที่อร่อยมากเลยนะ ไม่ต้องสงสัย ฉันควบคุมทุกอย่างไว้ได้แล้ว แล้วมันคืออะไร ใช่ ฉันต้องการรูปทรงกลมนะ โอ้มันฝรั่งทอดที่ฉันชอบมันมีรูปทรงกลมนะ ตอนนี้ก็เยี่ยมมากเลยดูสิ แล้วก็ถึงเวลาบทเรียนของคาราเต้และที่ฉันเรียนมา อาจารย์ต้องภูมิใจในตัวฉันแน่นอน นิ้วที่แข็งแกร่งของฉันคือท่าไม้ตายออกมาแล้ว เอาโดนัทมาเรียงกันแล้วก็บีบวิปครีมลงไปเลย แล้วก็ลูกกวาดด้วย โอ้โหน่าเบื่อจังเลย โอ้แล้วเชฟทำอะไรอยู่นะ โดนัทของเธอก็ดูดีนะ ไม่อยากจะเชื่อเลย แถมเธอยังเพิ่มครีมสีชมพูด้วย ฉันยังมีความคิดที่ฉลาดกว่านั้นอีกนะ โดนัททำให้เรานึกถึงอะไรล่ะ ใช่แล้ว ห่วงยางชูชีพยังไงล่ะ เราจะทำสระน้ำกัน ใส่โดนัทลงไปเลย แล้วก็มีบาร์บี้นั่งอยู่ด้วย เป็นไงล่ะพร้อมแล้ว โอ้ไม่นะ พวกเธอไม่เข้าใจรสนิยมของเด็กสักนิดเลย ฉันรู้ว่าพวกเขาชอบสัตว์ประหลาดนะ เหมือนฉันไง เพราะงั้นฉันจะเพิ่มตา ฟันแล้วก็ปีกด้วย และน้ำเชื่อมสตรอเบอรี่เล็กน้อย พร้อมแล้ว มันดูเหมือนฉันมากเลย ว้าว โดนัทสวยจังเลยอะกลิ่นหอมมากๆ แต่นี่คืออะไรอะมันก็อร่อยดีนะ แล้วอันไหนต่อล่ะ โอ้นี่หนูแปลกๆอะมาลองกัน มันหวานแล้วก็อร่อยมาก แล้วโดนัทล่ะ มาลองกันเลยโอ้ยมันดูตลกจัง ดูเหมือนแดร็กคูล่าของเราเลย เหมือนจริงๆนะ แล้วมันอร่อยมากด้วย โอ้นี่คืออะไรเนี่ย โอ้โห บาร์บี้สวยจังเลย โอ้นั่นโดนัทเหรอ มี sprinkle สวยๆด้วย สวยจังเลยต้องลองแล้ว วิเศษมากเลยโดนัทชิ้นนี้ชนะ ฮะ ใครเก่งที่สุดในนี้ โอ้ไม่ล่ะ เจส เธอต้องบอกว่าโดนัทของฉันดีที่สุด บอกฉันสิว่าเธอตัดสินใจผิด โดนัทของแดคูล่าดีที่สุด ฉันขอสั่งเธอ โอ้ใช่ พวกเธอเห็นไหม โอ้เกิดอะไรขึ้น อีกนิดนึง หนูน้อยทีน่าจะวาดเสร็จแล้วล่ะ มันคืออะไรนะ โอ้ว้าว เธออยากกินเค้กเลโก้งั้นเหรอ ฉันเห็นว่าแซนดี้ปลื้มสุดๆเลยล่ะ เธอเต็มเลโก้ของฉันสำหรับเค้กของเธอไว้แล้วงั้นเหรอ ว้าว มันดูอลังการมากเลย แล้วก็เชฟ นายตัดสินจะใช้แม่พิมพ์โลโก้งั้นเหรอ ใช่แล้วย่าอย่ามายุ่งนะ ช็อกโกแลต โอ้โหพริกงั้นเหรอ แต่ว่านายจะกินทำไมล่ะ เพื่ออะไรช็อกโกแลตยังไงล่ะ ยังไม่ชัดเจนอีกเหรอ ฉันถูกสอนแบบนี้ในโรงเรียนทำอาหารนะ ถ้ามีพริกแดงก็มีไฟ ตอนนี้ก็เทช็อกโกแลตลงไปในแม่พิมพ์โลโก้เลย ฉันจะใช้ช็อกโกแลตแบบมีสีแล้วก็กินเมนทอส แต่ไม่ใช่เค้กนะ แต่ในปากฉัน เอาไว้ทำอะไรนั่นเหรอ เดี๋ยวเราก็จะได้รู้กัน ว้าวเชฟ นายแช่แข็งช็อกโกแลตด้วยลมหายใจของนายงั้นเหรอ ใช่แล้วดูสิมันออกเป็นช็อกโกแลตรูปเลโก้ที่สมบูรณ์แบบมากเลย มันดีมากเลย perfect สุดๆ แล้วคนอื่นทำอะไรอยู่ล่ะ พวกเธอสบายดีไหม ไม่มีใครคิดทำอะไรกันเลยเหรอ ดูเหมือนคุณย่าก็เล่นโลโก้ด้วยนั่นเนี่ย ฉันเกือบจะประกอบเลโก้รถเคนเสร็จแล้วล่ะ แล้วคนงานว่าไงนะ ฉันต้องกางร่มด้วยใช่ไหม พระเจ้า เกิดอะไรขึ้นในครัวกันเนี่ย คุณย่าไม่ต้องห่วงนะ หลานสาวของย่าแค่ต้องการตกแต่งเค้กแบบของเธอนะ เห็นได้ชัดว่าโลโก้เป็นแรงบันดาลใจให้เธอด้วยจริงไหม ย่าปวดหัวกับเสียงก่อสร้างมากเลยล่ะ เค้กของย่าจะน่าสงบและก็อภิรมย์มากขึ้น ย่าตัดมันด้วยแก้วธรรมดาแบบนี้ ก็เพราะว่าก้อนนูนๆนี่มันเหมือนเลโก้มากเลยล่ะ ย่าคิดว่าเธอคงเข้าใจนะ ย่าไม่ใช่เด็กน้อยแล้วดูสิเห็นไหมสวยงามมากเลย แล้วเชฟทำอะไรอยู่ล่ะ ฉันไม่ทำอะไรช้านะ ฉันกำลังทำเค้กเลโก้หัวคนให้เสร็จยังไงล่ะ และเสริมด้วยเลโก้ที่ทำจากช็อกโกแลตด้วยมันเจ๋งมากเลย อีกแล้วคนอยากรู้อยากเห็นอีกแล้วล่ะ คุณย่าอย่าหายใจรดเค้กของฉันนะ ดูสิรถเคนของฉันจะเสร็จแล้วล่ะ มันใหญ่มากเลย พวกเธอชอบไหม เอาล่ะทีน่าทุกคนทำเค้กเสร็จแล้วมาชิมเลยไหม โอ้พระเจ้า นี่มันโลโก้รถเคนนี่ เท่มากเลยอะ โอ้ย โอ้ โอ้ช่างเถอะ มันก็อาจจะอร่อยก็ได้ โอ้ย เดี๋ยวก่อนนะมันไม่ใช่เค้กนี่ ซิสทำไมทำแบบนี้จะทำฟันหักเหรอ อันนี้ดูเหมือนเค้กมากกว่า มาลองกันเลย มันทั้งสวยก็อร่อยเลย อร่อยมาก แล้วก็อันนี้เลยก็จะกินได้ไหมนะ น่าจะใช่ไหนลองกัน หนูน้อยทีน่าเธอต้องระวังให้มากกว่านี้นะ อาจจะมีของเล่นปนอยู่ก็ได้ ทุกคนหลอกฉันหมดเลย ฉันจะลองเค้กก้อนนี้ หวังว่าอย่างนั้นจะเป็นเค้กจริงๆนะ อร่อยมากเลย ฉันให้เป็นผู้ชนะเลย ยินดีด้วยนะคุณย่ากับชัยชนะครั้งแรกนะ หนูน้อยอยากได้เค้ก Kinder Surprise ทุกคนทำได้ไหมล่ะ อะไรกันนะย่ามองไม่ค่อยเห็นเลย ไข่งั้นเหรอ เชฟติดอาวุธครบมือแล้วล่ะ มันต้องวิเศษมากแน่ๆส่วนฉันมีแพ็ค Kinder Surprise อยู่ในตู้กับข้าวด้วย ฉันทำมันด้วยสิ่งนี้ล่ะ แต่ระหว่างนี้ฉันลองไข่สักใบ ไม่มีใครว่าอะไรใช่ไหม แน่นอนหลานสาวแต่ย่าขอสักอันด้วยได้ไหม ขอบคุณนะแซนดี้ เธอช่วยย่าได้เยอะเลย แล้วทำไมคุณย่าต้องการไข่ด้วยล่ะ ย่าเคยลอง Kinder Surprise ไหมนะ แน่นอนว่าไม่ ตอนย่ายังเด็กไม่มีอะไรแบบนี้หรอก มีแค่ไข่ไก่ธรรมดาจากไก่นะ แล้วเอาไข่นั้นมาทำไข่ดาวด้วย แต่ Kinder Surprise นี่สิ มันวัยรุ่นมากๆเลย และหลานย่าก็อยากได้เค้ก Kinder Surprise ด้วยละงั้นก็เอามาทำกันเลย คุณย่าเอา Kinder Surprise ของหนูไปหมดเลยงั้นเหรอ ทำไมถึงทำแบบนี้ล่ะ ทำได้ยังไงเนี่ย แซนดี้หลานรัก เอาเงินไปสิ เอาไปซื้อ Kinder Surprise ให้ตัวเองนะ โอเคไหม อย่าโกรธเลยนะ โอ้ค่อยยังชั่ว งั้นก็กลับไปทำเค้กกันต่อดีกว่า ย่าจะอุ่นไส้ไข่เล็กน้อย แล้วก็เทลงบนเค้กของเราเลย ดูสิมันสวยแค่ไหนนะ เป็นเค้กที่สวยงามมาก ทั้งช็อกโกแลตและก็วานิลาในเวลาเดียวกัน ต่อมาก็ตกแต่งด้วย Kinder Candy กันละ มันดูดีมากเลย แล้วนั่นเสียงอะไรนะ ออกไปจากมือของฉันนะ พอทีออกไปไงบอกให้ออกไป ฉันจะกำจัดมันได้ยังไงเนี่ย บางทีอาจจะติดบนเค้กก็ได้ ไม่เหรอ แล้วอย่างนี้ล่ะ โอ้ไม่นะ ฉันทำเค้กพังหมดเลยทำยังไงดี ฉันยังไม่ได้ตกแต่งเค้กเลยแต่มันพังซะแล้วแซนดี้ไม่เป็นไรนะ มันเกิดขึ้นได้นะ เดี๋ยวคุณย่าจะช่วยเธอเอง เธอเป็นคนที่มองโลกในแง่ดีมากเลยนะเนี่ย ฉันไม่ต้องแก้ไขอะไรแล้วล่ะ ไอเดียของฉันมันล้ำเลิศมากเลย หาใครเทียบไม่ได้ ฉันทำเค้กในช็อกโกแลตไข่ด้วย งานนี้ได้แรงบันดาลใจมาจาก Kinder Surprise ละ และแน่นอนอย่าลืมนมสีขาวด้วยนะ ดูสิมันหวานหอมแค่ไหนล่ะ และที่สำคัญคือมันอร่อยมากแน่ๆ ดูสิมันสวยมากเลย ต้องยอมรับว่าฉันเป็นเชฟที่อัจฉริยะมากเลย เจ๋งมาก ฉันอยากดูและดูตลอดไปเลย เป็นไงบ้างพร้อมหรือยัง เราไปชิมกันเลยไหม โอ้ ดูเหมือนว่าแซนดี้จะไม่มีเวลาแก้แล้วล่ะ คุณย่าช่วยเท่าที่ช่วยได้เท่านั้นแหละ จริง ๆ ด้วย ว้าว เค้กน่ากินจังเลย นี่มันไข่ยักษ์คินเดอร์จริงๆเหรอ โอ้แม่จ๋าแล้วนี่คืออะไรอะนี่มันคินเดอร์พังๆงั้นเหรอ แย่มากไม่กินน่ะ กลับมาที่ของอร่อยกันดีกว่าอ๋อเอาล่ะ เค้กนี้ดูเรียบง่าย แต่มันต้องอร่อยแน่ๆอร่อยจริง ๆ ด้วย แต่ฉันคิดว่าจะลองเค้กคินเดอร์ยักษ์อันนี้ มันสวยอลังการมากเลย แต่มันหนักจังเลย ดูเหมือนว่าฉันจะแข็งแรงไม่พอ โอ้ มันหล่นนะ เอาล่ะ ลองแบบนี้ก็ได้ แบบนี้ใช่เลย มันเจ๋งมากเลย ใช่ perfect มาก นี่คือเค้กที่ดีที่สุดในชีวิตของฉันเลย กดไลค์ล้านไลค์เลย เชฟยินดีด้วยนะ ในตอนนี้ชัยชนะของเธอแล้ว